สวัสดีจ้าค่ะวันนี้นะคะแม่บ้านไซปรัสค่ะจะมาพูดนะคะก็คือมีเคสนะคะค่ะที่เข้าใจผิดเนาะค่ะก็คือเดินทางมาไซปรัสโดยที่ไม่ต้องทำวีซ่าแล้วมาถึงตมนะคะเข้าประเทศไม่ได้ค่ะคืออย่างนี้ค่ะไซปรัสนะคะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะค่ะก็คือส่วนหนึ่งเขาเรียกไซปรัสเหนือก็คือเป็นฝั่งที่ตุรกียึดฝั่งนี้คนไทยมาเที่ยวได้สามสิบวันโดยที่ไม่ต้องทำวีซ่านะคะส่วนอีกฟากหนึ่งก็คือไซปรัสใต้ค่ะก็คือประเทศนี้นะคะไซปรัสใต้จะอยู่ใน European Union นะคะก็คือคนไทยที่มาเที่ยวฝั่งนี้นะคะจะต้องทำวีซ่าค่ะก็คือฝั่งตุรกีนะคะคือไซปรัสเหนือที่ตุรกียึดเนี่ยนะคะค่ะก็คือคนไทยนะคะค่ะก็คือประเทศไทยมีความสัมพันธ์ที่ดีมากเลยนะคะก็คือคนไทยมาเที่ยวก็คือไม่ต้องทำวีซ่าเลยนะคะค่ะแล้วฝั่งไซปรัสเหนือเนี่ยนะคะสินค้าต่างๆนะคะก็คือจะถูกกว่าไซปรัสใต้ด้วยค่ะค่ะก็คือเนี่ยค่ะค่ะก็คือว่าเออเนี่ยเวลาดูคลิปนะคะจะต้องดูให้เข้าใจนะคะค่ะไม่ใช่พอมาถึงแล้วนะคะแล้วเข้าประเทศไม่ได้ค่ะการเดินทางต่างประเทศนะคะเราจะต้องศึกษาให้ดีนะคะค่ะก็คือเราจะต้องเช็คให้ถี่ถ้วนนะคะว่าเรานะมีวีซ่าเข้าประเทศนั้นจริงๆค่ะแต่เคสนี้นะคะเขาสามารถเอ่อเข้ามาภายในประเทศไซปรัสได้ก็คือว่าเพราะว่าเขาคือสามีเขาเป็นคนต่างชาติแล้วก็คือสามีเขาเป็นคนรับรองให้นะคะค่ะเคสแบบนี้นะคะเคยเกิดขึ้นกับแม่บ้านไซปรัสค่ะสมัยแต่ก่อนทำงานเนาะค่ะแล้วจะต้องเดินทางนะคะค่ะก็คือเอ่อตอนนั้นต้องเดินทางไปอิตาลีค่ะแล้วก็จะมีเดินทางไปอังกฤษด้วยค่ะแล้วตัวเองก็คือไม่เข้าใจนะคะค่ะก็ไปยื่นวีซ่าที่สถานทูตอิตาลีเนาะก็ทำเป็นแค่ single entry นะคะก็คือการเดินทางเข้าครั้งเดียวนะคะแต่ก็คือว่าถ้าเรากลับเข้าอิตาลีอีกทีหนึ่งนะมันจะต้องเป็น multiple ก็คือจะต้องเป็นเดินทางเข้ามาอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะคะจะต้องทำเป็น multiple visa แต่ตัวเองก็ไม่มีความรู้ตรงนั้นเนาะก็คือไม่ได้คิดนะคะค่ะก็เลยเดินทางไปอิตาลีค่ะทำธุระที่อิตาลีค่ะเสร็จก็ไปอังกฤษนะคะค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะค่ะบินกลับจากอังกฤษจะต้องเข้าอิตาลีอีกทีหนึ่งค่ะติดตมค่ะอ้าวทำยังไงคะติดตมทำยังไงคะแต่ก็คือว่าก็คือบริษัทที่แม่บ้านไซปรัสเข้าไปเนี่ยเขาเป็นคนการันตีเราใช่ไหมคะพอติดตมนะคะตมเขาจะให้เราติดต่อคนในประเทศนั้นๆนะคะเพื่อการันตีว่าเราไม่หลบหนีก็คือเรามาธุระจริงๆแล้วเราจะต้องเดินทางออกจากประเทศเขานะคะ ทางตมของประเทศอิตาลีก็ได้อนุญาตให้ MaebanCY เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะก็คือเคสแบบนี้นะคะไม่ได้โชคดีทุกคนนะคะค่ะก็คือยังไงคะนั่นแหละค่ะการเดินทางเราจะต้องศึกษาเราจะต้องเอ่อเช็คดูเราคนไทยถือพาสปอร์ตไทยก็คือเราไม่สามารถเข้าทุกประเทศได้นะคะค่ะก็คือเนี่ยตรงนี้นะคะเราจะต้องศึกษาให้ดีเลยนะคะแล้วเคสของคนไทยนะคะที่เดินมาไซปรัสที่เขาไม่มีวีซ่านะคะก็คือพอดีเขามากับสามีเขาค่ะสามีเขาการันตีเขาถึงได้เข้ามาภายในไซปรัสได้นะคะค่ะก็คือเนี่ยการเดินทางนะเราจะต้องเช็คเอกสารให้ถี่ถ้วนนะคะว่าเรามาเที่ยวเนี่ยเราต้องมีวีซ่าแล้วเราต้องเช็คข้อมูลด้วยทุกครั้งนะคะไม่ใช่พอเรามาถึงแล้วเอ่อถ้าคุณไม่โชคดีนะคะไม่โชคดีแบบนี้นะคะคุณอาจจะต้องกลับประเทศแล้วเสียค่าเครื่องบินเปล่าๆด้วยนะคะค่ะเนี่ยค่ะการเดินทางนะคะจะต้องเช็คให้ถี่ถ้วนค่ะวันนี้เราก็มาชมบรรยากาศสบายๆของน้องแมวด้วยนะคะค่ะก็คือเป็นน้องแมวที่บ้านนะคะค่ะที่เลี้ยงเอาไว้นะคะสองตัวนะคะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same.
Hi baby,
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.
what you do?
If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you
รับชมคลิปแล้วนะคะค่ะ ถ้าถูกใจนะคะ ช่วยกดติดตามส่งกำลังใจด้วย ค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะเป็นเรื่องราวของเอ่อพาสปอร์ตไทยนะคะกับการเดินทางนะคะ ค่ะ ก็โอเคขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอฝากช่อง MaebanCY ด้วยค่ะ ช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ Ευχαριστώ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ
Your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're